สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปดักยิงคนบนสะพานด่านแมปไร่ธรรมดานะครับทุกคน ส่วนปืนที่ผมเล่นก็จะเป็นปืน อาร์ พี เค นะครับ ตอนนี้ก็เกิดไกลอยู่นะ เดี๋ยวเรากินยาแก้ปวดแล้ว เราไปดักกันดีกว่านะครับทุกคน ไม่มีใครเลย กว่าจะวิ่งมาถึงก็แขนดำครับ โดนบอดยิง เหยื่อมาแล้ว โอ้ หักสามท่อน เดี๋ยวผมโดนสวนไง หักสามเลย เกือบเดท เติมยาดีกว่า ดักต่อครับทุกคน เผื่อมีเซตดีๆเดินผ่านมา เซตห้า เซตหก อะไรประมาณนี้เหยื่อมาแล้ว เหยื่อมาแล้ว กระเป๋าสี่สิบด้วย อืม ตายไป โอ้โห แบตหมด โอ้ ลูกหมด จะบ้า ตาย ระหว่างที่ผมรอมาตั้งนาน จนเวลาเหลือ ยี่สิบสี่ นาทีนะครับ ก็ไม่มีคนมาเลยทุกคน เดี๋ยวเราลงไปเก็บของดีกว่า เก็บของออกดีกว่า เดี๋ยวผมไปดูกับไอตัวกระเป๋าสี่สิบก่อน โอ้โห ลูกซองแกนล่อน ลูกซองแกนล่อน ไม่มีอะไรเลยมาตบเปล่า ขี้กาก หมวกสีเจ้า เอ เค เลยสองด้วยอะ จังหวะนี้เอาหมดครับ ปืนแก๊ป เกาะ กระเป๋าสี่สิบ โอ้ มันมีเกาะบอทด้วยเนี่ย ไอเกาะบอทที่ มันอยู่ ในแมปช่องเขานะ ไอเกาะตัวเนี้ย เจ็ดสิบ โอ้ ผมจะเอาอะไรไปเนี่ย จัดของไม่เป็นเลย จัดของไม่ค่อยจะเป็น พี่น้อง ผมไม่เอาละตานี้เอาแค่ตัวเดียวพอ ออกเลยดีกว่า นี่แค่นี้ก็เหลือแล้ว เดี๋ยวดูหลีกก่อน มีอะไรเอาไปให้หมด เนี่ย ขนาดลิกผมยังเอานะ ขายได้สี่ห้าพันเลยนะ จะบอกให้ เอาให้หมดยา ใส่เซฟไป โอเค ไปทุกคน ไปออกกันดีกว่า Let's go มาดูซิว่าเราจะ ออกกันกี่แสน ตอนนี้ กับแมปธรรมดานะครับ แมปที่กาก สองแสนสามเลยนะ หล่อเลย หล่อเลย อย่างเอาล่ะ ได้อยู่นะ โอ้ยังหล่อครับ ส่วนตอนนี้เราก็เกิดที่บ้านสองชั้นนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไม่ขึ้นดีกว่าเราไปสายกลางเลยแล้วกัน ไปดักครับทุกคน เป้าหมายวันนี้เราคือการดัก โอเค ยังไงก็มาแล้วก็เปิดเซฟหน่อยละกัน ขอเปิดเซฟหน่อยละกัน เอาจริงผมไม่ค่อยเปิดเลยนะเซฟเนี่ย มันไม่ค่อยได้ของแดง เดี๋ยวเราขึ้นไปดักก่อนดีกว่าทุกคน ดื่ม น้ำดื่มชูกำลังก่อนละกัน โอเค ไปกันทุกคน ขึ้นไปจอบดักคนกันดีกว่า เราก็นั่งยองย่ออยู่ตรงนี้แหละครับทุกคน โอ้โห ไม่ไหวครับ ตอนนี้มีคนเช็คนะ เราเล่นเกาะกลางตรงนี้ดีกว่า แหมอยู่ตรงนี้ก่อนนะ ดูเชิงก่อนว่าเขาจะเล่นลายไหนนะ ผมว่าโมเตลก็เริ่มจะเข้ามาแล้วแหละ มีขึ้นครับ ข้างหน้ามีขึ้น ผมว่าน่าจะ ในโมเตลก็น่าจะมี แล้วก็ ฝั่งปืนใหญ่ก็น่าจะมีนะผมว่า เดี๋ยวเรารอ ดัก ตัวที่มันจะมา เปิดเซฟฝั่งของมาดีกว่า ตาย น็อกครับ แค่น็อก เหลือเพื่อนเขาเนาะ เห็นอะไรไหมครับ อ่ะ มีตัวโดดลงมาจากปืนใหญ่นะ ผมว่าเขาน่าจะไป ตรง หอคอยหรือเปล่า นี่ไง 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 ไม่ทันว่ะ มันไกลเกินไง ผมมันยิงไม่เก่งซะด้วย อยากจะออกไปเก็บของนะแต่ไม่กล้านะ ฝั่งโมเตลยังมีตัวอยู่ เดี๋ยวเราเป็นงูดีกว่าทุกคน ข้างหน้ามีตัวนะครับ กำลังจะโดดขึ้นมาครับ ตายไปซะ ขี้กาก ผมว่ามันคงจะคันหมดแล้วมั้ง ระหว่างที่ผมรอเขามาเคลียร์ศพเพื่อนเขาก็ไม่มานะครับ เขาอ้อมไปฝั่งคอกม้านะครับทุกคนเห็นไหม เขาทิ้งเพื่อนไปเลย ผมว่าเขาน่าจะออกว่ะ ตามดีไหมวะ ว่าผมว่าเขาน่าจะออกนะ ไปครับเสี่ยงครับ ยิงได้ก็อิ่ม ตายก็จบ นั่นไงครับ เขาอยู่ข้างหน้า เขา เขาไปออกจริงๆด้วย ไปแล้วทุกคนเห็นไหม เขาไปแล้ว เสียงนี้จะบอทหรือเปล่า นี่ไง ตายไหมนะ ตามครับตาม ตามทันไหมเนี่ย เฮ้ย ไปไหนแล้ว นี่ไง ตายเฉยเลย ผม ผมนึกว่ายังไม่ตาย เอ็ม พี เอ็กซ์ เกาะสี่ กระเป๋าเขียวซะด้วย เนี่ยจำได้ดีเลยกระเป๋าสีเขียว ผมยิงเขาไม่ตายไง ของก็ไม่มีอะไรเยอะนะ ทิ้งเกาะไป เก็บหลีกนะ มีแต่ยา เอาแค่นี้กัน ผมทิ้งกระเป๋าเขาไว้ตรงนี้ก่อนดีกว่า มาดูดิตัวนี้จะมีอะไร โอ้โห ปืน เดี๋ยวถอดของแต่งแล้วกัน เอาไปแค่เอาไปได้ก็พอ ไม่มีอะไรให้เอา ขอเคลียร์กระเป๋าก่อนละกัน ของไม่ดีเลย ของดีก็มีแต่ไอ้ศพที่กระเป๋าเขียวตรงนั้นอะที่ผมยิงไว้ตรงจุดทางออกอะ ไอ้นั่นก็พอได้อยู่ แต่ไอ้เนี่ยน่าจะไม่ไหว เดี๋ยวดูตัวนี้ก่อน ศพฟรี โอ้โห โมซิน อ๋อ มีของทองด้วย ทำไปเล่นไป ขายได้เป็นหมื่นเลยนะทุกคน กำขี้ดีกว่ากำตดครับ เก็บไว้ก่อน โอ้โห เอ เค อีกแล้ว ถอดเอาแต่ของแต่งละกัน เจ็ดห้าเจ็ดหกอะไม่มีเลย เจอแต่อะไรไม่รู้ ทีเราเอาเซตลงนะ เซตสี่ปืนก็เจ็ดแปดหมื่นอะมาเจออะไรก็ไม่รู้ ไปครับทุกคน ดูของก่อนดี เอาหมดยังเนี่ย โอ้หมดแล้ว เหลือจะยา เดี๋ยวเราเคลียร์กระเป๋าแล้วก็ออกเลยนะ เอาจริงผมอยากจัดของเก่งนะ ผมไม่สลาดเลยนะ กับการเก็บของเนี่ย จัดของไม่เป็นเลย จัดยังไงอะ ไม่รู้จะเอาอะไรใส่อะไรละ ในหลีก็มีแต่ยา แบบนี้ล่ะ แบบนี้ เอายาแก้ปวด เอาผ้าพันแผลออก อ่า แบบนี้ก็ใส่ได้นะ อืม แบบนี้ก็ได้ ผ่าตัดออกดีไหมวะ เอาผ่าตัดดีกว่า ผ่าตัดถูกกว่า โอเค ประมาณนี้ละ เอาแค่นี้พอครับตอนนี้ ไปครับทุกคน เราออกดีกว่า มาดูกันนะครับว่าตอนนี้เราจะออกกี่แสนกันนะ โอ้ย สองแสนสามครับทุกคน อย่างรอได้อยู่นะ กับด่าน กับด่านธรรมดานั้นได้อยู่นะ